เบคอนพาพี่โอแมนกลับมาใน map ที่หา skin ของ Skibidi อีกแล้วโอ้โหอัปเดตเยอะมากมีทั้ง TV MAN ตัวใหม่ Skibidi ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเก็บได้กี่ตัว STARBUX
ร้านกิฟเกมฮาร์ดราคาถูก
ทักหาแอดมินชำระเงินรับของทันทีผ่านเซิร์ฟวีเพียงห้านาทีเท่านั้น บริการเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง คุ้มสุดๆพี่โอแมนจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้
คุ้มสุดๆไปเลยโอ้แมน
description นะน้องๆอย่าลืมไปกดกันล่ะ let's go
ซี บี ดีดูก็เก๊กำกำ ซี บี ดีกูก็เก๊กำกำ
โอ้ยเบคอนเอาอีกแล้วมาแบบนี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยสวัสดีน้องๆทุกคน
เบคอนทำไมนายถึงพาฉันมาเล่นแบบนี้อีกอะ
โอ้แมนก็วันนี้เขามีอัปเดตใหม่ด้วยล่ะนายออกไปดูข้างนอกสิ TV Man ไททันแบบว่าร่างแปลกประหลาดมากๆเลยนะโอ้แมน
ไหนไหนไหนเบคอนพาไปดูหน่อยดิโอ้โห my god
เฮ้ สวยมากๆเลยโอ้แมนฉันอยากได้จังเลยร่างนี้นะเขาบอกว่าในดาฟักบูมก็ยังไม่ปล่อยเลยล่ะ
Oh my god.
เอ่อดาฟภูมินี่คือเจ้าของที่เขาปล่อย Skibidi ใช่ไหมอะเบคอน
ใช่แล้ว
โอ้แล้วถ้าเกิดฉันอยากได้ฉันต้องทำยังไงอะรอบนี้จะไม่มีภัยพิบัติอีกใช่ไหมอะ
ไม่มีหรอกถ้านายไม่กดซื้อหนึ่งร้อย Robux นะโอ้แมน
โอเคน้องๆตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอัปเดตอะไรหรือเปล่านะเบคอนพาพี่โอแมนมาเขาบอกว่ามีอัปเดตโอ้โห นี่เลยร่างใหม่ๆมาเต็มเลยโอ้โห my god โอ้มีหน้าจอยเกมด้วย โอเคนี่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 เรามาดูกันรอบที่แล้วที่เราเก็บไปนะพวกเกี่ยวกับเครื่องซักผ้าหรืออะไรก็แล้วตามแต่โอ้โหมี Skibidi แบบว่าหัวต่อกันด้วยน้องๆอือ very good <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเก็บได้สักกี่อันนะน้องๆเอา ไป
จ้า ไปหาดีกว่า
<laughs> เกิดเป็นเบคอนนี่ไม่เคยทำให้พี่โอแมนผิดหวังจริงๆเลยนะ <laughs> น้องๆคนไหนที่เข้ามาใหม่หรือหน้าใหม่นะก็พี่พี่ชื่อพี่โอแมนนะแล้วก็มีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าเบคอนนั่นเอง
เฮ้ยเฮ้ยเบคอนเอง
ใช่แล้วล่ะเพื่อนสนิทพี่โอแมนชื่อเบคอนแล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยรอใคร <laughs> โอเคน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่น map นี้นะเออเราก็จะทำมันคือ map ที่เราต้องไล่ เขินเลย <laughs> โอ้ เริ่ม โดนด้อมด้อมเลย
โอ้แมนโอ้แมนขึ้นมาตรงนี้สิตรงนี้มีพี่เสาไฟฟ้าด้วยนะ ว้าวโอ้แมนพี่คนนี้เขาตัวใหญ่มากๆเลยนะ
เออ <laughs> โอ้โหได้ Skibidi ฝาแฝดมานะน้องๆนี่เลยมีสองหัวเลยดอมดอมเยะเยะนี่ นี่โอ้โห น่ากลัวไหมเบคอน
เออไปดีกว่า
ดอมดอมเยะเยะชิบิดุ
เอ้ยหนีโอ้แมน
ดูดูคนหนีไปนู่นเลย โอเค เราไปหาม็อบกันต่อดีกว่าหรือว่า skin นั่นเองจึ๊บโอ้โหตรงนี้เยอะมากจึ๊บนี่โอ้โหได้เป็นหน่วยริงคอนปึ๊บจึ๊บเก็บนี่โอ้โหได้พี่แว่นสุดม็อบ <laughs> พี่แว่นสุดม็อบโอ้น้องๆคนไหนชอบแบบแบบแนว Skibidi พิมพ์คอมเมนต์บอกคุยกันได้นะเพราะว่าช่องพี่ OHMAN จะตอบทุกคอมเมนต์เลยแบบว่าไม่ทิ้งให้น้องๆเหงาแน่นอนแล้วก็รับหัวใจกันไปคนละดวงเลยจึ๊บนี่พี่ OHMAN มาตรงนี้จึ๊บเก็บตรงต้นไม้นี่โอ้โหได้ Skibidi คิงคองน้องๆคิงคองบุกเมือง <laughs> จึ๊บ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 นี่โอ้โห map นี้นี่เขาขยันอัปเดตมากๆเลยนะน้อง
โอ้แมนโอ้แมนในนี้ในนี้
ๆมีอะไรเหรอเบคอนไหนขอเข้าไปดูหน่อยดิว้ายเย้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 ย
<laughs>
โอ้โหเดี๋ยวเราพี่ OHMAN ว่าพี่ OHMAN น่ากลัวกว่าเบคอนอีกนะ โอ้เมื่อกี้ข้างในเหมือนมี Skibidi ที่แบบว่าเป็นรถโอ้โหแต่ว่ามันต้องซื้อนะน้องๆจึ๊บจึ๊บโอ้โหอย่างเท่เลยอะ
โอ้แมนนี่ฉันจะกำลังจะ cast เกมตรงนี้ได้ล่ะนี่คือคอมพิวเตอร์ของฉัน
เอ่อก่อนที่แกจะ cast เกมตรงนั้นนะเบคอนเรามาช่วยกันหา skin ดีกว่า
ไม่เอาอ่ะฉันจะ cast เกมก่อน
โอเค <laughs> แล้วแต่นายแล้วกันงั้นฉันไปหา skin ก่อนละอึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหเบคอนติดเล่นมากๆเลยน้องๆขึ้นมาตรงนี้ได้แล้วโอ้โหมีอะไรใหม่หรือเปล่า
ตรงนี้เลยอ้อแมน
อึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมี Skibidi ฝาแฝดโอ้โหนี่สองหัวโอ้โหเดี๋ยวอันนี้อันนี้ Skibidi เทอร์โบตาเหลือก
ตาเลือกตาเลือกดำดำ
โอ้โหเขาอารมณ์ดีแหละของเขาทุกครั้งที่เรากลับมาแบบนี้เหมือนเจ้าเบคอนอารมณ์ดีมากๆเลยน้องๆจึ๊บจึ๊บจึ๊บตรงนี้ไม่มีโอ้โหนี่เดินเก็บทีละอันเลยจึ๊บนี่สเวิร์บสเวิร์บนี่เป็นไงล่ะคางทูม <laughs> วุเดี๋ยวก่อนนะเหมือนมีเป็นซูเปอร์แมนตัวใหม่หรือเปล่านะปึ๊บโอ้โหดู Skibidi หมอผี <laughs> จึ๊บจึ๊บเบคอนมี Skibidi หมอผีอยู่ตรงนี้ด้วยเก็บดูสิ
ได้เลยได้เลย
โอเคให้เบคอนเก็บ Skibidi หมอผีอู้เดี๋ยวเดี๋ยว โดนอีกแล้ว เอออันนี้คือห้องนอนเด็กนะน้องๆเอ้ยจึ๊บจึ๊บเปิดเปิดสี่เปิดสี่โอ้โหในนี้น่าจะยังไม่มีอะไรโอ้มีมีจึ๊บโอ้โหนั่นไงโอ้ Skibidi สามหัวโอ้โหวันนี้พี่ OHMAN เก็บ Skibidi ฝาแฝดได้ต้องสามตัวแน่ <laughs> วิข้างล่างมีเครื่องซักผ้าด้วยโอ้โหอัปเดตวันนี้มาเยอะจริงๆจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่แน่เก็บเอา เออ พี่ OHMAN ขึ้นยังไงอ่ะเออเออเออ
อ้อแน <laughs> ลงไปทำอะไรอ่ะขึ้นมาสิ
มันขึ้นไม่ได้สิเจ้าคอน
เฮ้ยไปดีกว่าไปแล้วจ้า
อ๋อเดี๋ยวเบคอนกลับมาช่วยฉันก่อนโอ้โห เฮ้ยเบคอนเดี๋ยวนะ
จีบีดีกูโดเกตอมตอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เจ้าจีแมน
จีบีดีกูโดเกตอมดอม
โอ้เดี๋ยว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 นะเดี๋ยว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 ภาพมันเหมือนย้อนเหมือนคราวที่แล้วเลยเจ้าเบคอน
เอ๊ะเอารู้แล้วเหรอ
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอ้โหเดี๋ยว Skibidi ซูบาซุมบาซุมบารูซุมบาเซบารา เอาอ๋อนี่เห็นไหมซุมบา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 เซบารู
โอ้แมนมาทางนี้สิเขาเปิดใหม่ตรงนี้แน่
โอเคน้องๆเบคอนเรียกให้พี่โอแมนไปทางนั้นแล้วปึ๊บพี่โอแมนชอบมากเลยซุมบาซุมบารูเนี่ย <laughs> ปึ๊บลงไปดูข้างล่างก่อนปึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ๊บโอเค Skibidi Spider มันโดนอัปเดตใหม่นะถ้าเราลงมาในท่อเราก็จะไม่เจอมันแล้วนะน้องๆจึ๊บดีเปิดเข้าไปมีอะไรอัปเดตไหมเอ่ยในท่อ ในท่อยังไม่อัปเดตนะ อึ๊บมันยังเป็นของเดิมอยู่เลยน้องๆอึ๊บโอเคปึ๊บพี่โอแมนน่าจะผิดละ ปึ๊บ กดอันนี้ใช่ไหมเอ้ยกดอันนี้ไม่ใช่กดอันนี้อ๋อเราต้องมาสับอันนี้จึ๊บแล้วก็เปิดอันนี้จึ๊บใครงงก็งงต่อไปพี่โอแมนก็งงเหมือนกัน <laughs> โอเคสรุปไม่อัปเดตนะเราใช้วิธีเดิมคือ teleport กลับไปเนี่ยไปซุมบาซุมบารู <laughs> โอเคเบคอนเรียกให้เราไปซุมบาซุมบารูไม่ได้ซุมบาซุมบารูสิเขาเรียกว่าอัปเดตแผนที่ใหม่จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่พี่โอแมนมานี่เลยนี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหนี่ข้างบนที่เรายังไม่เคยขึ้นไปเก็บนะพี่โอแมนว่าสักครั้งหนึ่งถ้าเกิดน้องๆดูเยอะๆเดี๋ยวพี่โอแมนจะเติม Robux เพื่อกระโดดขึ้นไปดีกว่า
โอ้แมนขึ้นมาเร็วแล้วขึ้นมาขึ้นมา
โอเคเบคอนอยู่ข้างบนจึ๊บนี่อึ๊บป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 ึ๊บ
เย้ขึ้นมาแล้ว
อึ๊บนี่ จึ๊บโอ้โห นี่มันโดนต่อยมาหน้าบูดหน้าเบี้ยวเลย <laughs> จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ ว้าวว้าว Skibidi Spider-Man โอ้โหสไปสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไป เพลงอะไรเนี่ย อึ๊บชักใหญ่ไม่ได้